ถ้ำนาคายกเลิกการจองคิวผ่านไกด์อาสาแก้ปัญหานักท่องเที่ยวตกค้าง ออสเตรเลียเตรียมเปิดประเทศรับนักท่องเที่ยวต่างชาติฉีดวัคซีนครบหลังปิดพรมแดน สอง ปี เบลล่ารานีรักษาตัวแบบ home isolation หลังทราบผลติดโควิด สิบเก้า ติดตามทุกประเด็นพร้อมกันได้ในข่าวสามสีวันนี้จ้า
สวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการข่าวสามสีนะครับสามสิบนาทีต่อจากนี้ไปอยู่กับน้องจอยและก็น้องแหวนแล้วก็ผมนะครับเริ่มมีข่าวสารสาระและความบันเทิงมาเสิร์ฟให้คุณผู้ชมแบบครบถ้วนแน่นอนครับ
ะ รับชมกันสดๆนะคะผ่านหน้าจอช่องสามตอนนี้ได้เลยกดสามสิบสามค่ะหรือว่ารับฟังผ่านวิทยุก็ได้นะคะที่สทร เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหก เมกะเฮิรตซ์ค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับคงต้องตามกันต่อนะครับสำหรับกรณีของถ้ำนาคาที่เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมามีนักท่องเที่ยวไปเยี่ยมชมเป็นจำนวนมากนะครับเลยทำให้เกิดอาการมีคนติดค้างอยู่ข้างบนไม่สามารถกลับลงมาได้ตามเวลาที่กำหนดตอนนี้นะครับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องได้ประชุมหารือกันเพื่อจัดระบบใหม่ครับ หลังเกิดกรณีที่นักท่องเที่ยวจำนวนมากเดินไปเยี่ยมชมถ้ำนาคานะครับอุทยานแห่งชาติภูลังกาจังหวัดบึงกาฬเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาจนเกิดปัญหานักท่องเที่ยวตกค้างลงจากเขาไม่ทันตามเวลาที่กำหนดล่าสุดครับวันนี้สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สิบได้เตรียมหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับเพื่อแก้ไขปัญหานี้ท่ามกลางเสียงลือว่าส่วนหนึ่งของปัญหาเป็นเพราะว่ามีการเปิดโควต้าให้นักท่องเที่ยวขึ้นชมถ้ำนาคาเกินห้าร้อยคนตามที่กำหนดไว้ซึ่งปกติครับจะต้องจองผ่านแอปพลิเคชัน คิว คิว ล่วงหน้าหกสิบวันแต่ที่ผ่านมามีเสียงร้องเรียนถึงการเปิดรับนักท่องเที่ยวแบบ วี ไอ พี ที่จองผ่านไกด์อาสาครับ
โดยในแฟนเพจถ้ำนาคาไปมาแล้วได้โพสต์นะคะว่าทางอุทยานแห่งชาติภูลังกาประกาศว่าหลังจากนี้จะปรับระบบใหม่ห้ามรถทุกชนิดเข้าไปในอุทยานโดยเด็ดขาดให้จอดได้ในพื้นที่ของชาวบ้านเท่านั้นและให้ยกเลิกไกด์อาสาที่มีคิวจองทั้งหมดโดยจะรันตามคิวปกติทุกคนซึ่งทุกคนที่มานะคะก็จะต้องจับสลากและลงทะเบียนปกติไม่มีการจองไกด์หรือไกด์จองคิวอีกแล้วและจะให้สิทธิทุกคนเท่าเทียมกันโดยจะเริ่มเปิดให้นักท่องเที่ยวกลุ่มแรกเข้าเที่ยวชมได้ในเวลา หกนาฬิกาของทุกวันค่ะ ส่วนบรรยากาศที่ถ้ำนาคาวันนี้นะคะก็ยังเป็นไปตามปกติแต่มีกระแสข่าวออกมาว่าหลังจากเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นก็ทำให้มีเจ้าหน้าที่อุทยานบางคนถูกสั่งให้ย้ายไปปฏิบัติงานที่อื่นทันทีตั้งแต่เมื่อเช้าวันนี้ที่ผ่านมาค่ะ
มาดูสถานการณ์โควิด สิบเก้า กันบ้างดีกว่านะคะตอนนี้หลายจังหวัดก็เกิดคลัสเตอร์ใหม่เป็นจำนวนมากเลยทีเดียวค่ะส่งผลให้ผู้ติดเชื้อรายใหม่ในบ้านเราตอนนี้นะคะพุ่งทะลุเกิน หนึ่งหมื่น รายเป็นวันที่สี่ติดต่อกันแล้วค่ะ ศูนย์ข้อมูลโควิด สิบเก้า นะคะรายงานตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่นะคะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามร้อยเก้าสิบแปด รายค่ะขณะที่ผู้ติดเชื้อเข้าข่ายด้วยการตรวจด้วยชุด เอ ที เค นะคะมีจำนวน สามพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า รายผู้ป่วยที่กำลังรักษาตัวมี เก้าหมื่นสี่พันสองร้อยสี่สิบสาม รายและมีผู้เสียชีวิต สิบสอง คนค่ะซึ่งหลายจังหวัดในบ้านเราตอนนี้ก็กำลังเผชิญหน้ากับโอมิครอนนะคะเกิดคลัสเตอร์ใหม่อย่างต่อเนื่องอย่างที่จังหวัดชลบุรีค่ะพบผู้ติดเชื้อสูงถึง หกร้อยสิบ คนพบมากที่สุดนะคะที่อำเภอศรีราชา หนึ่งร้อยสี่สิบห้า รายในจำนวนนี้นะคะเป็นบุคลากรทางการแพทย์ สิบ รายค่ะส่วนสาเหตุจากการแพร่ระบาดก็พบว่าส่วนใหญ่ติดจากคนในครอบครัวหรือจากที่ทำงานซึ่งจังหวัดชลบุรีนะคะมีผู้ที่ฉีดวัคซีนครบ สาม เข็มแล้วเนี่ยอยู่ที่ หกแสนสี่หมื่นสามพันหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด คนในจำนวนนี้นะคะมีผู้ติดเชื้อ แปดร้อยยี่สิบเก้า คนและยังไม่มีรายงานผู้ป่วยปอดอักเสบรวมถึงผู้เสียชีวิตเพิ่มค่ะ
ขณะที่จังหวัดสุโขทัยครับพบคลัสเตอร์ศูนย์เด็กเล็กบ้านนิคมที่น่าเป็นห่วงมากเพราะผู้ติดเชื้อส่วนใหญ่เป็นเด็กครับที่อายุระหว่าง หนึ่งถึงห้า ปีเท่านั้นศูนย์แห่งนี้นะครับมีนักเรียน ยี่สิบ คนติดเชื้อไปแล้ว สิบสี่ คนตอนนี้เจ้าหน้าที่สาธารณสุขดูแลอย่างใกล้ชิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับและได้ปรับศูนย์เด็กเล็กมาเป็นศูนย์พักคอยประจำตำบลแน่นอนครับว่าผู้ปกครองของน้องๆก็กลายเป็นกลุ่มเสี่ยงที่ต้องกักตัวและเฝ้าระวังการติดเชื้อด้วยครับ
ไปที่จังหวัดบึงกาฬกันบ้างนะคะ วันนี้มีผู้ป่วยรายใหม่ เจ็ดสิบเก้า ราย ส่วนใหญ่เป็นคลัสเตอร์ชุมชนและภายในหมู่บ้าน อย่างที่อำเภอบึงโขงหลง พบผู้ติดเชื้อ สามสิบแปด ราย ซึ่งเกิดจากมีการสังสรรค์ทำกิจกรรมร่วมกันโดยไม่ได้สวมหน้ากากอนามัย และอยู่ใกล้ชิดกัน ไม่ได้ทำตามมาตรการเท่าที่ควร จึงทำให้มีการติดเชื้อทั้งครอบครัวเลยค่ะ
ปิดท้ายนะคะที่จังหวัดมหาสารคามค่ะที่นี่พบคลัสเตอร์จากการรวมกลุ่มสังสรรค์เช่นกันนะคะทางจังหวัดจึงออกคำสั่งนะคะขอความร่วมมือให้ประชาชนงดกินข้าวร่วมกันและงดการจัดกิจกรรมต่างๆทั้งงานประชุมงานเสวนาและพิธีกรรมทางศาสนาหากฝ่าฝืนจะมีความผิดตามกฎหมายสำหรับมหาสารคามวันนี้นะคะมีผู้ติดเชื้อรายใหม่หนึ่งร้อยหกสิบสองรายค่ะแล้วก็มียอดผู้ติดเชื้อสะสมอยู่ที่ สามพันสามร้อยสาม รายนะคะหลายคลัสเตอร์เนี่ยก็อาจจะเกิดจากการละหลวมของประชาชนนะคะมี
อืม ใช่ครับ
ค่ะ
การสังสรรค์แล้วก็มีการไม่ใส่หน้ากากนะเวลา
อ่าถูกต้องครับ
อืม
ไปเจอการพบปะกันแบบนี้นะคะมาแสดงให้เห็นว่าจริงๆแล้วโอมิครอนเนี่ยอยู่ใกล้ตัวเรา
อยู่รอบตัวเรา
ใกล้
อยู่
มาก
มากๆจริงๆ
รอบตัวเรามากๆคือถึงแม้ว่าจะติดไปแล้วอาจจะไม่ได้อาการหนักไม่ได้ป่วยหนักมากแต่ว่าเราต้องคิดถึงว่าลองโควิดเนี่ยยังไม่มีใครรู้นะคะว่าการที่ป่วยโควิดแล้วหลังจากนี้จะเกิดขึ้นอะไรกับร่างกายเราบ้างนะคะ
ๆใช่ครับ อืม เนาะ ปลายทางนะครับว่าจะเป็นยังไงยังไม่มีใครรู้
ถูกต้องค่ะ
เรามาติดตามสถานการณ์ที่ต่างประเทศกันบ้างครับอย่างที่รัสเซียตอนนี้พบผู้ป่วยที่ติดเชื้อรายใหม่นะครับต่อวันเกิน หนึ่งแสนรายไปแล้วทำให้ตอนนี้มียอดสะสมอยู่ที่เกือบ สิบสาม ล้านคนและมีหนำซ้ำนะครับอีกหนึ่งปัญหาหนักๆเลยก็คือโรงพยาบาลเต็มครับเพราะว่ามีผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิดและไม่ได้รับวัคซีนและอาการหนักเพียบเลยครับ
อืม
กระทรวงสาธารณสุขของรัสเซียนะครับเปิดเผยตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า รายใหม่ทะลุ หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดสิบเอ็ด ราย สูงกว่าวันก่อนหน้านะครับ สองพันแปดร้อย ราย และเมื่อเทียบกับเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา ยอดผู้ติดเชื้อรายวันนะครับสูงมากขึ้นถึง สิบ เท่าครับ และทำให้ตอนนี้ผู้ป่วยสะสมเนี่ยอยู่ที่ สิบสองจุดแปด ล้านราย และมีผู้เสียชีวิตนะครับอยู่ที่ หกร้อยหกสิบเอ็ด คนต่อวันนะครับ ซึ่งถือว่าลดลงอย่างต่อเนื่อง แต่อย่างไรก็ตามรัสเซียยังคงเผชิญหน้ากับผู้ป่วยล้นโรงพยาบาล ซึ่งทางหัวหน้าแผนกโรคผู้ป่วยติดเชื้อนะครับ โรงพยาบาลเขตบอเปิดเผยว่าห้อง ไอ ซี ยู ของโรงพยาบาลเต็มไปด้วยผู้ป่วยอาการหนักที่ไม่ได้รับการฉีดวัคซีนมาก่อนครับ ขณะที่ด้านประธานาธิบดีของรัสเซียได้เตรียมพิจารณาผ่อนคลายมาตรการบางอย่าง พร้อมยืนยันว่าจะไม่มีการประกาศล็อกดาวน์หรือเพิ่มข้อกำหนดใดๆ ถึงแม้ว่าตัวเลขของผู้ติดเชื้อจะพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องก็ตามครับ
ส่วนที่ประเทศออสเตรเลียนะคะหลังจากปิดพรมแดนมานานกว่า สอง ปีค่ะล่าสุดก็เตรียมเปิดประเทศรับนักท่องเที่ยวต่างชาติที่ฉีดวัคซีนครบ สอง โดสแล้วภายในเดือนในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์นี้ค่ะซึ่งหลังจากที่ผู้ติดเชื้อแล้วก็ผู้ป่วยที่ต้องเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลเนี่ยมีจำนวนลดลงนะคะโดยนายกรัฐมนตรีสกอตต์มอริสันค่ะแห่งออสเตรเลียก็ประกาศว่าออสเตรเลียจะเปิดพรมแดนเต็มรูปแบบเพื่อต้อนรับผู้ที่มีวีซ่ายืนยันการฉีดวัคซีนครบ สอง โดสแล้วทุกคนตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นี้เป็นต้นไปค่ะหลังจากที่พวกเขาต้องหยุดรับนักเดินทางต่างชาติตั้งแต่เดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อป้องกันการระบาดของโควิด สิบเก้า ค่ะโดยทางการออสเตรเลียก็คาดคาดหวังนะคะว่าการผ่อนคลายมาตรการดังกล่าวเนี่ยจะช่วยส่งเสริมสายการบินต่างๆรวมถึงกิจการนะคะโรงแรมและธุรกิจท่องเที่ยวนะคะอื่นๆซึ่งได้รับผลกระทบจากมาตรการล็อกดาวน์และข้อบังคับอื่นๆให้กลับมามีรายได้อีกครั้งหนึ่งนะคะหลังจากข่าวนี้แพร่กระจายออกไปก็เห็นว่าหุ้นเกี่ยวกับการท่องเที่ยวแล้วก็สายการบินในออสเตรเลียเนี่ยก็พุ่งขึ้นอย่างทันทีเลยทีเดียวค่ะต้องบอกเลยว่าการปิดพรมแดนแล้วก็การล็อกดาวน์ของออสเตรเลียกว่า สอง ปีเนี่ยทำได้ดีเลยทีเดียวนะคะเพราะว่าตัวเลขของผู้ป่วยของเขาเนี่ยอยู่ในระดับต่ำเมื่อเทียบกับ
ครับ อืม
ค่ะ
ประเทศอื่นๆทั่วโลกนั่นเอง
ครับผม
ค่ะ คุณผู้ชมคะอีกไม่กี่วันก็จะเข้าสู่วันวาเลนไทน์กันแล้ว
อาใช่ครับ
หลายๆคนก็เริ่มมองหาของขวัญพิเศษเพื่อมอบให้กับคนที่คุณรักนะคะและของขวัญยอดฮิตเลยเนี่ยจะเป็นอะไรเป็นไม่ได้นอกจากดอกกุหลาบนั่นเอง
อืม ต้องครับ
วันนี้ค่ะรายการข่าวสามสีก็เลยมีเทคนิคดีๆในการเลือกดอกกุหลาบมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ เราสอบถามไปยังร้านดอกไม้ชื่อดังอย่างมิสลิลี่ก็ได้รับการเปิดเผยนะคะว่าปกติแล้วในช่วงวันวาเลนไทน์ยอดขายจะพุ่งสูงขึ้นกว่าช่วงปกติหลายเท่าตัวและดอกไม้ที่ผู้คนนิยมซื้อไปให้กับคนที่คุณรักก็คือดอกกุหลาบนั่นเองเพราะแต่ละสีก็จะสื่อถึงความรักที่แตกต่างกันออกไปและการจะเลือกดอกกุหลาบให้ดีก็ต้องมีเทคนิคด้วยนะคะรวมถึงหากได้รับดอกกุหลาบมาแล้วจะดูแลรักษาอย่างไรเพื่อให้คงความสวยงามให้นานที่สุดวันนี้เดี๋ยวเราไปฟังคำแนะนำดีๆจากคุณพานุวัฒน์อนุโคตผู้ช่วยผู้จัดการฝ่ายจัดดอกไม้มิสลิลี่กันเลยค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ทาง Miss Lily Flower จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับการเลือกกุหลาบที่สมบูรณ์และถูกต้องนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับมีกุหลาบทั้งหมด ห้า สีนะครับ ก็จะมีสีขาวนะครับ สีแดง สีม่วง สีชมพู แล้วก็สีเหลืองขีดส้มนะครับ ครับสำหรับวิธีเลือกกุหลาบนะครับ ก็คือกุหลาบที่ดีนะครับ จะมีลักษณะ กลีบที่นุ่มนะครับ แล้วก็ใหญ่นะครับ แล้วก็จะมีลักษณะ ความยาวนะครับ จากโคนดอกถึงปลายดอกประมาณ ห้าถึงแปด เซนนะครับ กุหลาบจะมีทั้งหมด สามสิบถึงสี่สิบ กลีบนะครับ ครับสำหรับการดูแลกุหลาบของทางมิสลิลี่นะครับ มิสลิลี่จะเปลี่ยนน้ำทุกๆวันเว้นวันนะครับ แล้วก็จะเป็นการตัดในทางเฉียงครับ เพื่อให้กุหลาบกินน้ำได้อย่างเต็มที่นะครับ ครับผมสำหรับใครนะครับสนใจช่อดอกไม้สวยๆนะครับ ก็ติดต่อทางมิสลิลี่ฟลาเวอร์ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ
และพิเศษสุดๆเลยนะคะสำหรับแฟนรายการข่าวสามสีมิสซิลี่ขอมอบของขวัญวันวาเลนไทน์ให้สำหรับท่านที่สั่งช่อดอกไม้วาเลนไทน์ตั้งแต่ช่อ สิบสอง ดอกขึ้นไป รับไปเลยทันทีค่ะ ส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ จากราคาณวันที่สั่งซื้อ เพียงแค่แจ้งมาว่าดูมาจากรายการข่าวสามสี สามารถสั่งซื้อได้ตามช่องทางที่เราขึ้นให้ได้เลยนะคะ โปรโมชั่นพิเศษนี้เริ่มตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์เลยค่ะ ช่วงหน้านะคะมาส่งกำลังใจให้กับน้องเบลล่ารานีคนบันเทิงรายล่าสุดที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า อีกสักครู่เดียวค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการข่าวสามสีนะคะเริ่มต้นเบรกนี้ก็ต้องขอส่งกำลังใจเลยนะคะให้กับน้องเบลล่ารานีคนบันเทิงรายล่าสุดที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ค่ะ เมื่อวานนี้น้องเบลล่ารานีได้โพสต์แจ้งผ่าน อินสตาแกรม นะคะบอกว่าเมื่อวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเธอได้ทำงานตามปกติและหลังจากนั้นก็มาทราบว่าตนเป็นผู้สัมผัสใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า จึงทำการกักตัวและเฝ้าระวังทันทีพร้อมเดินทางไปตรวจหาเชื้อด้วยวิธี อาร์ ที พี ซี อาร์ เพื่อความแน่นอนก่อนผลจะออกเมื่อวานนี้ค่ะว่าพบเชื้อซึ่งขณะนี้น้องเบลล่าได้ทำการรักษาตัวแบบ Home Isolation อยู่ที่บ้านซึ่งน้องยังคงไม่มีอาการอะไรนะคะส่วนตารางงานต่างๆก็มีความจำเป็นต้องเลื่อนออกไปก่อนจนกว่าจะรักษาตัวจนหายดีพร้อมกันนี้น้องยังขอขอบคุณทุกกำลังใจและความห่วงใยที่ทุกคนส่งไปให้และขออภัยไปถึงคนที่ได้รับผลกระทบจากการติดเชื้อในครั้งนี้ด้วยยังไงรายการข่าวสามสีก็ขอส่งกำลังใจให้น้องเบลล่าหายไวๆนะคะ
ครับขอให้น้องหายไวๆนะครับต้องบอกว่าตอนนี้โควิด สิบเก้า อยู่รอบตัวเราจริงๆนะครับ
ใช่ค่ะ
มันใกล้มากๆเลยอ่ะ
จริงๆอย่างหนุ่มโอบโอมนิธิครับเพิ่งกลับมาจากทริปต่างประเทศน้องบอกว่าทริปนี้น้องระแวงโควิด สิบเก้า มากๆแต่ไหนๆไปแล้วอ่ะอ่ะก็ต้องแบบปฏิบัติตัวให้เต็มที่แล้วก็ดูแลตัวเองให้มากๆครับผม
อืม อันนิดหนึ่ง
วันก่อนนะครับน้องโอบแวะมาที่ช่อง สาม เพื่อเดินสายโปรโมทซีรีส์สปาร์คใจนายจอมหยิ่งซีซั่นสอง ซึ่งน้องบอกว่าดีใจมากนะครับที่ได้กลับมาร่วมงานกับทางช่อง สาม อีกครั้งพร้อมถือโอกาสนี้อัปเดตความรู้สึกหลังควงหวานใจน้องมะปรางและเพื่อนๆไปเที่ยวที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์และฝรั่งเศสแบบยาวเกือบหนึ่งเดือนเต็มนะครับหลังจากที่ไม่ได้ไปต่างประเทศนานมากซึ่งโอบยอมรับว่าแอบหวั่นกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า เหมือนกันแต่ก็พยายามปฏิบัติตัวตามมาตรการและดูแลตัวเองให้ดีที่สุดพร้อมเล่าบรรยากาศที่ต่างประเทศว่าผู้คนส่วนใหญ่ที่นั่นนะครับเขาไม่ได้ตระหนกกับสถานการณ์เท่าไหร่นักแต่พยายามปรับตัวเพื่อที่จะอยู่ร่วมกับโควิด สิบเก้า ให้ได้ครับไปฟังเสียงน้องโอบกันครับ
โหเราไม่ได้ทำงานกับเขามานานมากแล้วนะครับ ตั้งแต่ไม่งั้นก็คือเป็น นางร้ายที่รัก โหตั้งแต่ผมเจ็ดปีแล้วมั้งครับ ประมาณนั้นถ้าให้เดานะครับประมาณเกินห้าปีอย่างอย่างอย่างต่ำเลยอะไรเงี้ยรู้สึกว่าดีใจมากๆเลย แล้วก็ยินดีมากๆที่คือวันหนึ่งอะครับ เหมือนกับว่าเขาติดต่อมาเราดีใจมากอะไรเงี้ยแล้วเราก็เลยแบบว่าเออเล่นครับเล่นครับอะไรอย่างเงี้ยครับผมทั้งๆที่แบบว่าเออเรารู้ว่าพอมีนายมีมายอย่างงี้ด้วยแล้วเขาเราเคยเห็นว่าซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยมัน on แบบ เหมือนผ่านหูผ่านตาเราบ้างแล้วเราก็เลยแบบอุ้ยโอเคครับทำซีซั่นสองเลยนะครับโอเคครับอะไรอย่างเงี้ยไปสวิตเซอร์แลนด์ครับผมแล้วก็ไปฝรั่งเศสครับใช่ รู้สึกดีเหมือนกันนะครับ เหมือนเราไม่ได้ไปเที่ยวต่างประเทศมาประมาณ สอง ปีเต็มแล้วนะครับ ใช่อะไรเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายแล้วเราก็เดินทางตามมาตรการ แล้วก็ทำตามมาตรการเขาทุกอย่างอะไรเงี้ยครับผมจริง ๆ แล้วตอนนี้ทุกคนที่นั่นเหมือนใช้ชีวิตกันปกติมากเลยนะครับ ทุกคนก็คือเดินหมายถึงว่าเดินบนท้องถนนอะไรเงี้ยครับผมเหมือนคนที่นั่นเขาติดเยอะมากๆ จนแทบจะรู้สึกว่า เขาจะต้องปรับตัวแล้วก็อยู่กับมันไปแล้วอะไรเงี้ยครับผมแต่เราก็ระมัดระวังเนาะเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยถ้าสมมติว่าวันหนึ่งที่เราติดเนี่ยมันจะต้องกักตัวอยู่ที่นู่น และตั๋วเครื่องบินเราจะต้องเปลี่ยนอะไรเงี้ยเราก็พยายามระวังตัวเองมากที่สุดอะไรเงี้ยครับ
ครับและใครที่คิดถึงน้องโอบนะครับอย่าลืมติดตามผลงานซีรีส์นะครับสปาร์คใจนายจอมหยิ่งซีซั่นสองนะครับได้ทุกวันเสาร์เวลา สิบนาฬิกาสิบนาทีและวันอาทิตย์เวลา สิบนาฬิกาสิบห้านาทีทางช่อง สาม ดูทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกด สาม plus ครับ
ส่วนคราวนี้นะคะก็ต้องขอแสดงความยินดีค่ะกับพี่ยุทธสรยุทธนะคะแล้วก็ทีมช่องสามของเรานะคะที่
ครับผม
ค่ะ
เรียกว่ายกทัพไปรับรางวัล Fevers Award ครั้งที่ห้ากันเต็มเลยละค่ะ จัดขึ้นเป็นครั้งที่ห้าแล้วนะคะสำหรับงานประกาศรางวัล Fever Awards สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะซึ่งทุกคะแนนเนี่ยมาจากการโหวตของแฟนๆเลยนะคะโดยปีนี้ช่องสามก็ fever สุดๆนะคะเพราะว่าเราคว้ารางวัลมาหลายสาขาเลยค่ะเริ่มที่รางวัลใหญ่สุดของสาขาข่าวนะคะตกเป็นของพี่ยุทธสรยุทธของเราค่ะกับรางวัลบุคคลที่ถูกกล่าวขาน Fever ประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะขณะที่ทางด้านผู้ประกาศข่าวคู่อย่างน้องไบรท์พิชยทันนะคะก็คว้ารางวัลผู้ประกาศข่าวหญิง Fever สองพันยี่สิบเอ็ด ไปครองส่วนพิธีกรดาวรุ่งหญิง Fever สองพันยี่สิบเอ็ด ตกเป็นของน้องเซนเมจกาค่ะจากรายการเรื่องเล่าหน้าหนึ่งค่ะ
ด้านสาขาบันเทิงนะคะ ช่อง สาม ก็คว้ารางวัลฟีเวอร์ไปหลายรางวัลด้วยกัน เริ่มที่ละครให้รักพิพากษาจากค่ายชลลัมพี ได้รับไปถึง สาม รางวัลเลยทีเดียวนะคะ โดยผู้จัดพี่ต้นณัฐนนท์ได้รับรางวัลผู้จัดฟีเวอร์ สองพัน ยี่สิบเอ็ด ต่อด้วยพระเอกนะคะกองทัพพีคก็คว้ารางวัลดาวรุ่งชายฟีเวอร์ สองพันยี่สิบเอ็ด มาครอง และส่วนอีกหนึ่งรางวัลก็คือรางวัลนักแสดงสมทบชายฟีเวอร์ สองพันยี่สิบเอ็ด ตกเป็นของพี่อ้นสราวุธค่ะ และมีอีกหนึ่งละครนะคะที่คว้าไปถึงสองรางวัลนั่นก็คือละครเรื่องแม่ครัวคนใหม่ที่ตอนออกอากาศนั้นกระแสดีมากซึ่งความฟีเวอร์ของพระนางก็ทำให้คว้ารางวัลไปเลยทั้งสองคนนะคะโดยออกัสวชิรวิทย์ได้รับรางวัลนักแสดงนำชายฟีเวอร์ สองพันยี่สิบเอ็ด ส่วนน้ำฟ้าธัญพัฒน์ได้รับรางวัลดาวรุ่งหญิงฟีเวอร์ สองพันยี่สิบเอ็ด ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทุกท่านที่ได้รับรางวัลด้วยนะคะ
ยินดีด้วยนะครับ แล้วเรามาปิดท้ายช่วงนี้ด้วยข่าวฝากจากเจ๊กุ้งครับแม่
อ่
อื
ของคุณเกรทวรินท
า
ม
ร์นี่ฮะเจ๊กุ้งเขาประกาศเลยว่าหาลูกสะใภ้คนโตนะครับ
อื
ค่ะ
ถ้าใครสาวคนไหนสามารถพิชิตใจหนุ่มเกรทได้นะครับเจ๊กุ้งพร้อมตบทองให้เลยครับสี่สิบบาทครับผม
ม โอ้ว้าว
สงสัยเจ๊กุ้งจะสงสารลูกชายคนโตอย่างหนุ่มเกรทวรินทร์นะครับที่เป็นแกะดำในวันที่เพื่อนๆรวมตัวกันเนื่องจากว่าหนุ่มเกรทที่โสดอยู่คนเดียวเพื่อนๆที่เขาพาแฟนมาหมดเลยประกาศผ่านทางแฟนเพจครับห้างทองหวังเงินไทยนะครับตามหาลูกสะใภ้โดยบอกว่าถ้าใครนะครับสามารถได้หัวใจหนุ่มเกรทไปนะครับจะรับทองคำไปเลยนะครับประกอบไปด้วยสร้อยทอทองคำหนักยี่สิบบาทสร้อยข้อมือเบนตุ้งติ้งนะครับถุงทองลงยาสิบบาทและสร้อยข้อมือเบนแพรอีกสิบบาทรวมเซตนี้นะครับเป็นทองคำมูลค่าสี่สิบกว่าบาทสี่สิบบาทถ้วนนะครับเห็นว่ามีสาวๆเนี่ยสมัครกันเพียบเลยตอนแรกผมประกาศนะว่าจะโทรหาน้องแจ็คกี้เขาหน่อย
อืม
อ่าทันไหมเนี่ย
อืม
ไม่ทันนางครับนางมีคลิปนะครับไปดูเลยครับมาเรียบร้อยแล้วครับผม
ผู้เข้าประกวดหมายเลข สามร้อยเจ็ดสิบห้า ชื่อว่าแจ็คกี้ชาคลินมูนสัดส่วน สามสิบสอง ยี่สิบห้า สามสิบห้าจุดห้า มีชีวิตมาแล้ว ยี่สิบแปด ปีค่ะ ปกติเป็นคนชอบขายของมากๆ ไม่ว่าจะเป็นร้านอะไรก็คือขายได้หมดเลยค่ะ ถนัดในเรื่องของการขายอย่างยิ่ง และปกติก็เป็นคนที่ชอบใส่ทองแบบนี้มากๆอยู่แล้ว ก็เลย <laughs> วอนแม่พิจารณาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
เอาเลยครับผู้เข้าประกวด
อ้อ
หมายเลข
อวย อวยค่ะ รับตัวอวยค่ะ
สามเจ็ดห้าใช่ไหมครับ ดูทองที่ใส่มานะครับขายเก่งแน่นอน
ใช่ค่ะ
สักสักกระเบือยันเรือรบนางขายได้หมดครับ
แน่นอน ถ
อืม
ฝากฝากูเจ๊กุ้งรับพิจารณาด้วยนะครับ
ก อ่า
<laughs>
เอาละครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้านะครับติดตามข่าวที่กับคุณศรีฉัตรปวีครับ
ตัวเต็งนะตัวเต็ง
มาติดตามข่าวเทคโนโลยีกันค่ะ หลายคนรู้จัก Google Map ใช่ไหม ถ้ารู้จัก Google Map ต้องเคยใช้งาน Google Street View อันเนี้ยเราเอามาวางแผนการเดินทางหรือว่าท่องเที่ยวในที่ที่ไม่เคยไปเสมือนหนึ่งเคยไปได้เลยค่ะ ปัญหาคือบางครั้งรูปถ่ายเหล่านี้ถ่ายมาตอนไหนไม่รู้ติดหน้าคนติดเลขที่บ้านติดทะเบียนรถ ยิ่งถ้าเป็นบ้านคนดังหรือคนมีชื่อเสียงเนี่ย อันนี้น่ากลัวจะถูกติดตามค่ะ แล้วตอนนี้จะบอกว่าเราสามารถทำให้ Google Map เบลอได้เพื่อเกิดความเป็นส่วนตัวมากขึ้นทำได้ตามนี้เลยค่ะ
หลายคนใช้งาน Google Street View อยู่ใน Google Map หรือแผนที่ของ Google เพื่อวางแผนการเดินทาง หรือลองเที่ยวไปในสถานที่ที่คุณไม่เคย แต่คุณเคยเจอปัญหานี้ไหมคะ บางครั้งรูปพวกนี้ถ่ายติดข้อมูลที่เป็นส่วนตัวของเรา ใบหน้าคนเลขที่บ้านเลขที่รถ ซึ่งถ้าเป็นบ้านคนดังหรือคนมีชื่อเสียงนะ อันนี้ถูกติดตามได้ง่ายๆเลยไม่ปลอดภัย เราสามารถร้องขอให้ Google Map สั่งเบลอได้เพื่อความเป็นส่วนตัวด้วยนะคะ วิธีการง่ายๆค่ะ เข้าไปที่โหมด Street View คลิกไปที่รายงานปัญหาที่มุมล่างขวาของหน้าจอค่ะ จากนั้นให้วางกล่องสีแดงไว้ตรงกลางบ้านของคุณ แล้วเลือกบ้านของฉันในช่องคำขอเบลอภาพ และระบุเหตุผลในการคำขอเบลอนะนะคะ จากนั้นก็ระบุอีเมลของคนที่แจ้งแล้วกดส่งซะ รอดำเนินการเมื่อทาง Google จัดการแล้วก็จะส่งเมลแจ้งเตือนมาบอกค่ะ
น่าสนใจไม่น้อยนะ รู้เทคโนโลยีรู้ทันกันแบบนี้แล้วก็ต้องใส่ใจด้วยนะคะ คุณผู้ชมที่พามาดูเรื่องสนุกๆกันบ้างดีกว่า ใครที่ชื่นชอบกลิ่นของน้ำหอมและไม่ได้ใช้น้ำหอมกลิ่นเดียว ต้องชอบเครื่องตัวนี้เพราะเป็นเครื่องผลิตน้ำหอมที่สามารถผลิตได้เป็นร้อยกลิ่นเลยค่ะสำหรับคนขี้เบื่อ
นั่นแน่โต๊ะเครื่องแป้งใครมีหลายขวดน้ำหอมบ้างยกมือขึ้น แต่ละกลิ่นให้มูดและอารมณ์ที่แตกต่างกันออกไป นี่แหละค่ะ วันนี้ก็เลยพามาดูที่มาของน้ำหอมทุกกลิ่นที่มารวมกันอยู่ในที่ที่เดียว กลิ่นไม่ตีกันและไม่เปลืองที่วางขวด นี่คือเครื่องผลิตน้ำหอมจากประเทศสโลวีเนีย ซึ่งเป็นผู้พัฒนาขวดน้ำหอมตัวนี้ที่เราสามารถสร้างกลิ่นน้ำหอมได้ถึง หนึ่งร้อย กลิ่น จากการสร้างผ่านแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟนค่ะ ในเครื่องจะมีหัวเชื้อน้ำหอมที่เหมือนกันกับตลับหมึกพิมพ์ด้วยกัน สาม กลิ่น ซึ่งเป็นส่วนผสมหลักในการผลิตน้ำหอมกลิ่นต่างๆชายหญิง ขวดน้ำหอมนี้สามารถเชื่อมต่อบลูทูธและทำงานร่วมกับแอปในการเลือกผสมกลิ่นต่างๆ รวมทั้งยังมีระบบ เอ ไอ ช่วยเลือกและแนะนำกลิ่นน้ำหอมให้เหมาะกับความรู้สึกหรืออารมณ์ของคนใช้งานในแต่ละวัน หรือเหมาะกับสถานที่ที่เราจะไปก็ได้ ผู้ใช้สามารถเลือกหรือผสมสัดส่วนของกลิ่นน้ำหอม โดยในหนึ่งขวดนี้จะสามารถผลิตกลิ่นได้มากถึง หนึ่งร้อย กลิ่น ไม่ต้องกลัวว่าแต่ละกลิ่นนั้นจะผสมกันจนเพี้ยนนะคะ สลับไปมาระหว่างกลิ่นที่เราชอบได้ค่ะ
เห็นเครื่องแบบนี้แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นวิวัฒนาการสุดล้ำนะคะ มีเครื่องเดียวไม่ต้องพกน้ำหอมอีกเลย แต่บางคนอาจจะรู้สึกดีที่มีน้ำหอมตามเทรนด์ต่างๆใส่ซ้ำกับคนอื่นแล้วรู้สึกว่าฉันอินเทรนด์นั้นก็นานาจิตตังกันไปค่ะ และนี่แหละค่ะ คือเรื่องราวของโลกเทคโนโลยีที่พัฒนาขึ้นทุกๆวัน ตัวเราเองก็ต้องพัฒนาเช่นกันนะ ช่วงนี้ส่งต่อไปที่ผู้การหลักข่าวสามสีเลยค่ะ
ขอบคุณคุณซีนะคะ มากันที่ข่าวต่อไปนะคะ ต้องบอกว่าดีใจกับชาวใต้จริงๆค่ะ เพราะว่าล่าสุดค่ะทางสบคตรังมีมตินะคะ ให้สามารถจัดกิจกรรมการแสดงโนรา หรือมโนราโรงครูหนึ่งในศิลปะการแสดงพื้นบ้านที่สำคัญของชาวใต้ได้แล้วนะคะ โอ้โหพอข่าวออกไปค่ะ น้องๆนะคะ คณะโนราทั้งหลายเนี่ยรีบเร่งฝึกซ้อมเตรียมโชว์นักท่องเที่ยวเลยทีเดียวค่ะ และนี่เป็นภาพที่น้องๆบ้านมโนราตำบลโคกสะบ้าอำเภอนายงจังหวัดตรังกำลังซ้อมการแสดงโนราอย่างขมักเขม้นเลยนะคะเพื่อเตรียมพร้อมไว้โชว์นักท่องเที่ยวที่เชื่อว่าน่าจะเดินทางมาท่องเที่ยวกันมากขึ้นหลังจากสบคตรังประกาศให้มโนราโรงครูกลับมาทำการแสดงได้อีกครั้งทำให้บรรยากาศเริ่มผ่อนคลายโดยน้องๆบอกว่าดีใจมากที่จะได้กลับมาแสดงอีกครั้งสำหรับโนราหรือมโนราเพิ่งได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้จากยูเนสโกทำให้นักท่องเที่ยวจำนวนมากทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติอยากเดินทางมาชมการแสดงกันมากขึ้นค่ะ
ส่วนปิดท้ายรายการวันนี้ก็พาไปเที่ยวกันเช่นเคยนะคะจะพาไปชมกล้วยไม้พันช้างกระค่ะที่ต้องบอกเลยว่าเป็นอันซีนของภาคอีสานนะคะเพราะว่าจะออกดอกให้ชมแค่ปีละครั้งเท่านั้นเองค่ะ ที่อุทยานวัดป่ามันจาคีรีอำเภอมันจาคีรีนะคะจังหวัดขอนแก่นค่ะกล้วยไม้พันช้างกระกำลังออกดอกขาวอมชมพูเป็นช่ออย่างสวยงามบานสะพรั่งชูช่อพร้อมกับส่งกลิ่นหอมนะคะตามต้นมะขามและก็ต้นไม้ชนิดอื่นๆทั่วทั้งเขตอุทยานของทางวัดเลยค่ะทำให้ประชาชนที่เดินทางผ่านอำเภอมันจาคีรีนะคะรวมถึงชาวบ้านอำเภอมันจาคีรีเนี่ยก็ต่างเข้ามาชมความงามมีให้ชมแค่ปีละครั้งเท่านั้นนะคะทำให้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็ยกให้เป็นอันซีนอีสานและอันซีนขอนแก่นที่มีเพียงแห่งเดียวของประเทศไทยอีกด้วยใครอยู่ใกล้หรืออยากจะไปชมความงามนี้ก็สามารถเดินทางไปชมกันได้นะคะระหว่างเดือนมกราคมถึงเดือนกุมภาพันธ์ของทุกปีเท่านั้นค่ะ
หมดเวลาของข่าวสามสีแล้วนะครับขอบคุณชุดพิธีกรจากนาดินจาดีและแพทริกอินสติงครับเราสามคนขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ